สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเล่มคู่กับเล่ม The Power of Output ที่สรุปก่อนหน้านี้ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังเล่มนั้นก็อยากให้ฟังเล่มนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าผู้แต่งเนี่ยเขาแต่งเล่ม The Power of Output ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอีกหนึ่งปีถึงออก The Power of Input ออกมานะครับ นั้นก็ลองฟังตามลำดับที่เขาแต่งออกมานะครับ ก็ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะครับหนังสือ The Power of Input นะครับ ใครที่เพิ่งมาฟังนะครับ ผมอาจารย์บอมนะครับ ก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปโดยใช้ Mind Map นะ ก็อยากจะนำเสนอในอีกมิติหนึ่งของการสรุปนะครับด้วย Mind Map ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป้าหมายปีนี้ สองหมื่น Subscribe นะครับ ก็ตอนนี้ได้ประมาณสัก หกพัน เกือบ เจ็ดพัน แล้ว จะพยายามต่อไปนะครับอ่ะเราลองมาดูนะครับ The Power of Input นะครับ ผู้แต่งแนะนำก่อนเผื่อทุกคนลืมไปนะครับ ก็ชื่อคุณหมอ Shion Kabasawa นะครับ เป็นหมอจิตแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นนักเขียนที่ตอนนี้หนังสือผมว่าก็น่าจะเกือบ สามสิบ เล่มแล้วนะครับ เขาจบมหาลัยแพทย์ซัปโปโรนะครับ แล้วก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์นะครับ กลับมาก็มาก่อตั้งศูนย์วิจัยจิตวิทยาคาบาสวะนะครับ ก็เป็นคนที่ productive มากๆนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วไปฟังเองในในเล่ม The Power of Output นะครับ นั้นเรามาดูกันนะครับว่าอ่า input เนี่ยที่คุณหมอเขาเน้นมาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการอะไรครับ การอ่านการฟังการดูนะครับ เรามาดูภาพรวมของหนังสือเล่มนี้กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นี่เลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะหนังสือเล่มนี้ก็เริ่มด้วยก็จะแบ่งมีเรื่องของ concept นะครับกฎพื้นฐานของการ Input เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น Input เป็นเรื่องของการ read การอ่าน สอง ก็คือการฟัง ฟังก็คือ listen นะครับ ไม่ใช่การ hear hear นี่คือได้ยินใช่ไหมไม่ได้ใส่ใจมันเลยอะแต่ถ้า listen นี่เราจะฟังแบบตั้งใจเน้นคำว่าคำนี้นะครับ อันต่อไปก็เป็นเป็น watch นะครับ เป็นการดูนะ look ก็พอได้ watch ก็ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่การ see see ก็คือแค่มองเฉยๆแล้วก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ watch เนี่ยดูแบบตั้งใจเลยนะครับ แล้วแล้วก็มีเทคนิคการใช้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตให้น้อยที่สุดแต่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ อันต่อไปก็เป็นเรื่องของการเรียนนะครับ เรียนยังไงนะครับ ให้ดึงศักยภาพทุกด้านของเราเนี่ยออกมาให้ได้ทุกด้านเลยนะ พัฒนาทุกอย่างเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง advanced เป็นเรื่องเพิ่มขีดขีดความสามารถนะครับ ในการทำ input แบบขั้นสูงเลยนะที่คุณหมอแนะนำมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหลักๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ เราลองมาเรียนรู้กันเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่คอนเซปต์ก่อนเลยนะครับ ว่าคอนเซปต์มีอะไรบ้างนะคอนเซปต์ก็คือสิ่งแรกเลยคือเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ หมายความว่าไงอ่ะผมซูมให้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ คือรักษาคุณภาพก่อนนะครับ พอเราได้คุณภาพเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณที่หลังทำเป็นลำดับนะ เน้นคุณภาพก่อนนั้นการที่จะเน้นคุณภาพได้คุณหมอบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ความพยายามในการตัดข้อมูลที่ไม่จำเป็นทิ้งโอ้ในชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ไม่จำเป็นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็ต้องใช้ความพยายามว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเฉพาะข้อมูลที่สำคัญจริงๆก่อนนะครับ อันนี้จะช่วยเราได้รักษาคุณภาพก่อน แล้วพอได้คุณภาพปุ๊บเราค่อยๆเริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ Input ที่มีคุณภาพเข้ามาได้ง่ายๆเลยนะครับ มีกฎสามข้อนะครับ ที่เราควรจะเป็นกฎของเราเลยนะหนึ่งกฎข้อที่หนึ่งคือเรื่องความตั้งใจนะครับ ตั้งใจอ่านฟังดูนะทุกครั้งที่ทำควรจะต้องมีสมาธิจดจ่อนะครับ อันที่สองคือกำหนดเป้าหมายก่อนโอ้การกำหนดเป้าหมายนี่ดีมากๆ เพราะว่าการกำหนดเป้าหมายก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ค้นหาข้อมูลที่จำเป็นกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะ input อะไรต่างๆ เรากำหนดเป้าหมายก่อนว่าสิ่งที่เราจะ input เข้าไปเนี่ยเพื่อที่ต้องการอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นั่นคือการกำหนดเป้าหมายนะครับ สาม คือทำ input แล้วก็ output ไปพร้อมๆกันเนี่ยขั้นตอนนี้ทำให้เป็น loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราใส่ input เข้าไปเราก็ทำ output ไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น การฟังหรืออ่านหนังสือเนี่ยระหว่างทำไปเราก็จดไปด้วยแบบนี้ครับ มันก็จะเกิด loop ของ input แล้วก็ output แบบนี้นะครับทำให้เป็น loop แบบนี้เรื่อยๆนะครับทำสามกฎนี้ได้ input ของเราเจ๋งแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีเทคนิคแนะนำคือเขาบอกว่าการตั้ง output ล่วงหน้าเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพของ input ได้ถึงร้อยเท่าเลยนะ นี่เป็นการวิจัยออกมาเลยนะครับ ของคุณหมอนะ การเขียน keyword ข้อที่สองคือเขียน keyword หรือสิ่งที่จะชอบเนี่ยเน้นเขียนลงกระดาษเลยนะครับว่าเราเขียนไปแล้วเราชอบอะไร เอ ไอ movie ชอบเรื่องอาหารลดน้ำหนักอะไรแบบนี้ครับพอเราเขียนไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นคล้ายๆเสาส่งสัญญาณนะครับว่าพอเราไปเจอเนื้อหาไปเจอคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับ keyword ที่เราจดไปเนี่ยเราจะให้ความสนใจมันเป็นพิเศษเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำใช้ประโยชน์ได้ดีแน่ๆนะครับ เหมือนมันไปอยู่ใน subconscious ของเรานะ พอเจอเรื่องนี้ปุ๊บมันก็ให้ความสนใจทันทีเลยนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับก็คือการตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ ก็คำถามที่เหมาะสมและที่ผมใช้เป็นประจำเลยก็คือว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ คือ who what when where why how ซึ่งมันเป็น question word ที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกประเด็นอยู่แล้วนะครับงั้นถ้าเราตั้งคำถามไว้ล่วงหน้านั้นเราก็จะมีประสิทธิภาพในการรับข้อมูลมากขึ้นนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ อ่ามาคราวนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่กระบวนการ Input นะครับด้วยวิธีการ read หรือการอ่านนะครับอ่านยังไงนะครับอ่านให้จำตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งผู้แต่งคุณหมอเนี่ยมีแนะนำอยู่ สิบเอ็ด เรื่องด้วยกันนะครับผมก็ยกตัวอย่างเรื่องที่น่าสนใจมานะครับ นะครับนี่คือเรื่องแรกเลยคุณหมอจะบอกเสมอว่าแบบเฮ้ยก้าวแรกของการเรียนรู้เนี่ยมันคือการอ่านหนังสือเลยนะครับเขาเน้นเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะรู้อะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ไปซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมาลองอ่านดูสักเล่มหนึ่งนะครับนะนี่คือก้าวแรกของการเรียนรู้ที่คุณหมอแนะนำเลยนะครับ อ่าอันต่อไปคือ เราจะอ่านอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนนะครับการอ่านแบบมีประสิทธิภาพคือ ต้องทำ output ทุกครั้งเลยนะครับมีอยู่สามเทคนิคนะที่น่าสนใจนะครับมีการทำ output ทุกครั้งนะอ่าผมซูมให้ดูชัดๆนะ อันแรกคือนี่ทำ output ทุกครั้งด้วยการอะไรครับจดสรุปสรุปคืออะไรครับสิ่งที่เราค้นพบจากการอ่านคืออะไรบ้าง to do คือเฮ้ยอ่านแล้วเรามี action อะไรที่เราอยากจะทำบ้างหลังที่เราหลังจากที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับนั่นคือจดสรุปนะครับอันต่อไปก็คือการแชร์ข้อมูลการแชร์ข้อมูลคือเฮ้ยเราเอาข้อมูลเนี่ยสมมุติเรามี Facebook หรือโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะไปสรุปข้อมูลที่เราเนี่ยอ่านมาตรงไหนดีๆเราก็เอาไปแชร์ได้นะครับอันต่อไปนี่จะดีมากๆเลยคือเอาไปเล่าหรือเอาไปสอนต่อแบบนี้นะครับจะช่วยทำให้เราจำได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ เทคนิคต่อไปอ่านให้มีประสิทธิภาพอ่านยังไงก่อนครับนี่เลยครับ อ่านจากภาพรวมก่อนนะครับอ่านจาก Big Picture ก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มเนี่ยมันมี overview ภาพรวมเป็นแบบไหนดูปกหน้าปกหลังดูสารบัญเปิด topic คร่าวๆดูทำให้สมองเราเห็นภาพรวมของหนังสือก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆทำไมครับเจาะลงในรายละเอียดอย่างนี้จะเป็นการอ่านที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ปัจจุบันมันก็มีเทคนิคเยอะนะครับมีเทคนิคการอ่านเร็วอ่านอะไรแบบ speed reading อะไรเยอะมากๆคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปตรงนั้นวิธีการอ่านเริ่มต้นคือถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นอ่านหนังสือใหม่ๆเนี่ยขอเน้นว่าให้อ่านให้ทำไมครับ อ่านให้ลึกซึ้งก่อนนะครับนี่ตรงนี้เน้นเลยนะครับอ่านให้ลึกซึ้งก็คืออ่านแบบเมื่อกี้ เห็นภาพรวมนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับพอเราอ่านแบบลึกลึกซึ้งเป็นแล้วเนี่ยค่อยไปเพิ่มเทคนิคต่อไปเรื่องของการอ่านเร็วการอ่านเยอะมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนั่นคือนี่คือเทคนิคของการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีเทคนิคเสริมนะครับที่ช่วยทำให้เราเนี่ยอ่านและจำได้แม่นเลยก็คือว่า เรากำหนดเป้าหมายล่วงหน้าเห็นไหมมาอีกแล้วนะครับกำหนดเป้าหมายล่วงหน้านะคืออ่านเพื่อไปเขียนรีวิวเอาไปสอนไปเล่าต่อนี่คือเป้าหมายนะอ่านเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างสมมุติเราติดขัดติดปัญหาเรื่องนี้อยู่เนี่ยเราอยากจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะได้มีเป้าหมายชัดเจนเพื่ออ่านเพื่อเอาไปแก้ปัญหานี้นะครับอันที่สามก็คือ อ่านเรื่องที่ชอบก่อนโหบางทีเราซื้อหนังสือมากองดองเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอ่านไม่หมดเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการเนี่ยโดยเฉพาะพวกหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะครับให้หยิบมาอ่านใน topic ที่เราชอบก่อนได้เลยนะครับนี่คือ เรื่องของหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะเน้นเรื่องนี้นะอ่าน topic ที่เราชอบก่อนเราก็จะได้รู้เรื่องที่เราอยากรู้ก่อนเลยนะครับ มือใหม่เลือกหนังสือ เราจะเลือกยังไงครับมันก็มีวิธีการแนะนำว่าเอ้ยเราเลือกจากนักอ่านที่มีนักอ่านที่เขาชอบอ่านหนังสือแล้วเขาแนะนำอ่ะเขาให้ดาวอะไรแบบเนี้ยเออหนังสือเล่มนี้เราก็ไปเลือกตามเขาได้นะครับหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือใครบางคนที่เราชื่นชอบเขาเป็นพิเศษเนี่ยเขาอ่านหนังสือเล่มแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปตามหนังสือที่คนเหล่านี้อ่านได้นะครับ มาถึง Input ในแบบที่สองนะครับคือ listen คือการฟังเรียนรู้อย่างลึกซึ้งผ่านการฟัง listen นะไม่ใช่ hear นะครับ hear คือได้ยินเฉยๆแต่ listen คือฟังอย่างตั้งใจนะมีประสิทธิภาพในการฟังนะครับเรื่องนี้มีอะไรที่คุณหมอแนะนำเราบ้างนะครับ มันมีห้าเทคนิคเพิ่มประสิทธิภาพเทคนิคที่หนึ่งเลยคืออะไรครับ หนึ่งคือนี่เลยนั่งแถวหน้าสุดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเขาบอกว่าความตื่นเต้นแบบที่มันพอดีพอดีเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ได้ดีนะครับเช่นเราไปนั่งหน้าเราก็อาจจะมีโอกาสทำไมครับถูกเรียกให้ตอบอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีความตื่นเต้นไม่ง่วงด้วยนะแล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนรู้เป็นพิเศษนะโอเคอันที่สองคือ อะไรครับ เงยหน้าฟังเงยหน้าฟังนะครับ เงยหน้าฟังนี่ทำไมครับมันจะได้ทำไมครับเห็น จำกฎของเมโรเบียนได้ไหมครับในเรื่องของ output นะครับก็คือเรื่องของการเรียนรู้ที่ว่านอกจากที่เราจะฟังเสียงแล้วเนี่ยนะครับเราถ้าเราเห็นภาษากายของเขาด้วยเนี่ยเห็นสีหน้าเห็นภาษากายเห็นสายตาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะครับนอกจากสื่อสารได้ดีแล้วนะครับคนที่มองดู speaker แล้วจับสังเกตเขาได้ดีแบบนี้ก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีขึ้นด้วยนะครับสามมีเป้าหมายเหมือนเดิมนะสิ่งที่เราเขียนใส่ในกระดาษไว้เนี่ยมันเป็นเหมือนเสาส่งสัญญาณใช่ไหมพอมีใครพูดถึงสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บโอ้ยเราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับมันเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ได้ถึงสิบเท่าเลยนะครับอ่านี่นะครับผมอยากให้ดูโตๆนิดนึง อันต่อไปก็คืออะไรครับเตรียมคำถามล่วงหน้าโอ้นี่นั่นนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราเนี่ยก่อนที่เราจะฟังอะไรบางอย่างเนี่ยเราเตรียมคำถามล่วงหน้ามันหมายความว่าไงครับจะทำให้เราเนี่ย ผล ผลที่ดีต่อตัวเราเองคือรู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ค้นหาคำตอบได้แล้ว แล้วเราก็ทำไมครับเกิดการพัฒนาตัวเอง ผลต่อคนรอบข้างที่มองเราเป็นไงครับเฮ้ยโหยคนนี้ ต้องแบบ หัวไวจริงๆต้องเก่งแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะเห็นเราแบบเราถามเรามีคำถามอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่ช่วยให้เราได้นะครับในการเตรียมคำถามล่วงหน้านะครับระหว่างฟังให้จดโน้ตไปด้วย นะครับแต่ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาจดทุกคำพูดนะครับวิธีการฟังและจดโน้ตไปด้วยเนี่ยมันเพิ่มสมาธิสูงขึ้นด้วยนะครับแต่เน้นเฉพาะประเด็นสำคัญแล้วก็ใจความสำคัญนะครับเพราะเราอย่าลืมเราต้องทำข้อสองด้วยนะเราต้องเงยหน้าฟังด้วยใช่ไหมเห็นภาษากายของเขาด้วยนะครับอ่านี่คือห้าเทคนิคนะครับ เสริมประสิทธิภาพในการฟังอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วผู้แต่งเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าเฮ้ยการฟังเนี่ยมันก็จะมีการฟังแบบฟัง audio book ก็ได้นะครับฟังคนที่เรารักก็ได้นะในความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับฟังคนอื่นๆฟังเพลงหรือฟังฟังเสียงธรรมชาติพวกนี้มันก็มีประโยชน์ต่อการฟังทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นฟังก็ฟังอย่างตั้งใจนะครับลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้เรื่องเกี่ยวกับการฟังดูนะครับ คราวนี้นะครับมาถึง input ต่อไปก็คือ watch คือการดูนะครับต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่าไอตัว listen กับ watch เนี่ยการดูกับการฟังเนี่ยบางครั้งบางสถานการณ์มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับเราก็ลองเอาทักษะเหล่านี้มาลองใช้งานกันดูนะครับแต่ถ้าเราฟังอย่างเดียวเช่นฟัง audio book อย่างเงี้ยเราก็ใช้เทคนิคของการฟังอย่างเดียวได้แต่ถ้ามีการดูดูอย่างเดียวหมายความว่าไงครับอย่างเช่นเราไปดูภาพเขียนเราไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีเสียงอะเราก็ใช้เทคนิคแบบนี้ได้แต่ถ้าสองสถานการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยเราก็ลองเลือกดูนะว่าทักษะไหนเป็นทักษะที่เหมาะสมที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าการ watch หรือการดูเนี่ยไม่ใช่ see นะ see แค่เห็นไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะครับนั้นต้องดูอย่างตั้งใจนะครับนี่เล่มนี้ก็คุณหมอแนะนำ กฎวงจรอันหนึ่งที่ชื่อว่าวงจรอูด้าอูด้าเขาเน้นไปในเรื่องของการสังเกตนะครับ observe นะครับการสังเกตว่ามันใช้ในกองทัพสหรัฐนะครับว่าเป็นการดูนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นดูแบบโอ้อยู่ไกลๆเลยอ่ะผมเคยได้ยินเรื่องเล่าหนึ่งนะครับว่าเป็นการวิจัยของเขานะครับว่าให้ นักบินนะไอทหารน่ะทหารอากาศนะครับดูเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดูนะครับดูซ้ำไปซ้ำมาแบบจากระยะใกล้ๆค่อยๆไกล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 ออกไปนะครับจนเหลือนิดเดียวเนี่ยแต่เขาก็สามารถดูได้ว่าความแตกต่างของเครื่องบินรบของเขากับข้าศึกเป็นแบบไหนเนี่ยเพื่อตัดสินใจในการที่ทำไมครับยิงหรือไม่ยิงดีนะครับ เพราะนั้นวงจรอูด้าเนี่ยมันเป็นวงจรที่บอกว่าไงครับมันเป็นเรื่องของการสังเกตนะครับมันมีวงจรแบบนี้นะครับคือหนึ่งคือ observe คือดูดูเสร็จปุ๊บ orient คือทำความเข้าใจนะครับเป็นการคิดวิเคราะห์และตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะครับแล้วสุดท้ายก็ลงมือทำเนี่ยนี่คือวงจรของอันนี้นะครับเหมือนเรื่องเครื่องบินรบเมื่อกี้นี้ว่าเอ๊ะพอดูเสร็จปุ๊บไกลๆลิบๆเลยโหไกลมากเลยอะนะครับใช่เครื่องบินรบของเราหรือศัตรูไหมอ๋อถ้าเป็นของศัตรูเราตัดสินใจแล้วเราทำไมครับเราจะยิงเนี่ยเราก็ยิงแบบนี้นะครับเนี่ยคือวงจรของอูด้านะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราทำไมครับสังเกต ทำความประมวลผลนะครับ กับสิ่งที่เรามีความรู้ประสบการณ์ของเรานะครับ เสร็จปุ๊บตัดสินใจแล้วเราได้ลงมือทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า นี่คือหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่เขาให้เรื่องเกี่ยวกับการสังเกตนะครับ อันต่อไปก็คือการอะไรครับ การ ask why ถามว่าทำไม เป็นคนที่ช่างสงสัยไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆในชีวิตเราเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราดูซิว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับนั้นคำถามประเภท why เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้สมองทำงาน แล้วก็ไปค้นหาคำตอบมาให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องการเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ เทคนิคการดูซ้ำนะครับจำได้ไหมครับว่าการดู สาม ครั้งใน สอง สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการที่เราทำ output และทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนจาก short term memory เนี่ยไปสู่ long term memory ได้ง่ายนะครับนั่นนี่เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะ ดูดูซ้ำก็ดู สาม ครั้งใน สอง สัปดาห์นะครับ ดูแล้วทำไมครับ หาข้อมูลสำคัญให้เจอนะครับ แล้วก็มีสมุดโน้ตสักเล่มหนึ่งไว้จดไว้นะครับ เราอะไรที่เราค้นพบอะไรที่เราสำคัญที่ได้จากการดูซ้ำนะครับ แล้วแนะนำว่าสมุดโน้ตเนี่ยควรจะมีแค่เล่มเดียวพอนะครับ อย่ามีหลายเล่มนะ มีหลายเล่มเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ หนึ่งเล่มก็เก็บสิ่งที่เราค้นพบสิ่งที่เรา เจอแล้วมันสำคัญนะ เก็บไว้ในเล่มเดียวนะครับ เป้าหมายของเราก็คือดูซ้ำเนี่ยเพื่อให้เราจำได้แม่นนะครับ นั้นนอกจากการดูซ้ำแล้วนะครับ ครับกำหนด output ก่อนดูเสมอนะครับ ก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะเลือกรับ Input ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวี ดู YouTube ดูหนัง ดูการแสดง หรือว่าการไปดูงานศิลปะพวกนี้นะครับ นั้นถ้าเรากำหนด output ก่อน เราก็จะคัดเลือก Input ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่าลืมเอาเทคนิคพวกนี้ไปลองใช้ดูนะครับ และถ้าเราดูแบบดูจนแบบล้าทั้งสายตาแล้วก็สมองแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเราสามารถที่จะ ช่วยผ่อนคลายได้ด้วยในการแบบมองวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้มาถึงเทคนิคเสริมนะครับ ที่คุณหมอแนะนำมาในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ยังไงให้น้อยที่สุดแต่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ เราลองมาดูกันซิมันมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยที่เขาเน้นมากเลยนะครับ คุณหมอบอกว่าคือการปรับสมดุลนะครับ ปรับสมดุลในการดูคือพอเราดูเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือดูเพื่อความรู้กับดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลอาจจะเป็นพวกข่าวต่างๆนะแบบ gossip ข่าวนู่นนี่อะไรต่างๆ ดูเพื่อความรู้คือในการพัฒนาตัวเองนะครับ นั้นสองส่วนนี้ควรเป็นอัตราส่วนคือ เจ็ดต่อสาม นะครับ ดูความรู้ เจ็ด ส่วนนะครับ ดูที่เป็นข้อมูลสัก สาม ส่วนนะครับ ความรู้เนี่ย มันมีข้อแตกต่างกับข้อมูลตรงที่ว่าความรู้แม้เวลาจะผ่านไปมันก็ยังทรงคุณค่าอยู่นะครับ concept อะไรบางอย่างหลักการอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ยังใช้ได้นะครับ ถึงแม้เวลาผ่านไปแล้วนะครับ ก็ได้จากการอ่านหนังสือได้จากการทำ output นะครับ ส่วนข้อมูล information เนี่ยเวลาผ่านไปมันก็ลดคุณค่าของมันไปนะบางทีเก่าแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องของความถูกผิดด้วยนะแหล่งข้อมูลเนี้ยเชื่อถือได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เน้นว่า information ก็คืออย่ารับมันเยอะจนเกินไปนะครับเอาเฉพาะที่มันจำเป็นเกี่ยวข้องกับเราก็พอนะครับถ้าเป็นไปได้นะคุณหมอบอกว่าเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้รู้ก็คือคนที่หา knowledge knowledge นะครับดีกว่าคนมีข้อมูลมากนะอัตราส่วนเจ็ดต่อสามนะครับกำลังดีแต่ของคุณหมอเนี่ยคุณหมอทำเก้าต่อหนึ่งเลยนะครับ knowledge เก้าแล้วก็ information แค่หนึ่งเดียวนะครับอ่าอย่างพวกเราเริ่มฝึกใหม่ๆพยายามปรับให้ได้สักเจ็ดต่อสามให้ได้อันนี้ก็จะเป็นสมดุลที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นเรื่องของอีเมล อีเมลเนี่ยโอ้ทุกคนน่าจะมีอีเมลต้องรับข้อมูลจากทั้งหัวหน้างานลูกค้าลูกน้องเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับข้อแนะนำคือเราควรจะจัดหมวดหมู่แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของ อีเมลพวกนี้ให้ดีเลยนะครับอีเมลเนี่ยพวกอีเมลขยะหรือการไป subscribe อะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นเนี่ยมันทำให้อีเมลของเรามันรกเนี่ยเพราะนั้นก็ unsubscribe แล้วก็ไม่รับพวกอีเมลขยะต่างๆพวกนั้นเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเนาะแล้วก็กำหนดเวลาของการเช็คนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหเช็คอยู่ตลอดเวลาเลยกำหนดเลยทุกหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับทุกสามชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่อยเปิดเช็คทีหนึ่งนะครับอย่างของคุณหมอเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ทุกสามชั่วโมงเช็คทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเคและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสมาร์ทโฟนใช้อย่างเหมาะสมนะครับอันดับแรกเลยคือตัวที่มันจะทำให้ประสิทธิภาพของเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับบางทีเรากำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างเนี่ยตั้งใจแบบมี input เข้ามากำลังอย่างดีเลยมี การแจ้งเตือน notification อ่ะเด้งมาปุ๊บโอ้โหสมาธิเรากระเจิงเลยนะครับนั้นเขาก็แนะนำว่าให้ไปปิดพวกการแจ้งเตือนที่มันไม่จำเป็นเนี่ยให้หมดเลยนะครับเหลือไว้ที่มันสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็จำกัดการใช้งานนะครับตอนนี้มันก็จะมีเป็นคน โรคติดสมาร์ทโฟนโอ้โหแบบอันนี้น่าจะเป็นเยอะนะครับผมก็ต้องลดเหมือนกันนะ <laughs> วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะ ไม่ติดเนี่ยเราลองเช็คเวลาดูนะว่าวันหนึ่งเนี่ย ไม่ควรเกินสี่ชั่วโมงนั้นคนที่เป็นโรคติดสมาร์ทโฟนคือใช้เวลากับสมาร์ทโฟนเนี่ยมากกว่าสี่ชั่วโมงต่อวันหนึ่งนะครับแล้วบางทีใช้กับเรื่องที่มันไม่ค่อยจำเป็นด้วยแล้วคุณหมอบอกว่าเวลาเราเข้าไปในสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะทำให้เราหลุดโฟกัสได้ง่ายนะครับแทนที่เรากำลังจะไปหาเรื่องนี้แต่มันมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกเราก็เตลิดหายไปแล้วนะครับและนี่คือเทคนิคนะครับว่ามันจำเป็นจริงๆนะว่าเราเนี่ยควรจะปรับสมดุลให้ดีนะครับอีเมลก็จัดให้เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนก็ใช้มันให้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้เป็นเป็นคำแนะนำนะครับนั่นก็ช่วยทำให้เราเนี่ยจัดสรร input ได้ดีมีสิ่งเร้าได้แบบน้อยลงเนาะนะครับลองใช้งานปรับปรับใช้งานกันดูนะครับ คราวนี้มาถึง Input จากการเรียนนะครับ การเรียนนะครับ ดึงศักยภาพออกมาให้ได้ทุกทางเลยนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ การเรียนเนี่ย คุณหมอแนะนำว่า หนึ่งคือการพบปะกับผู้คนนะครับ เขาเน้นเรื่องนี้เลยนะครับ การไปพบกับผู้คนแบบตัวเป็นๆนะ ไปเจอกันจริงๆนะครับ ก็แนะนำแบบถ้าเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้นี่คือจะค่อนข้างมีคุณภาพมากเลยนะครับ อันต่อไปก็เป็นแบบกลุ่มย่อย มีสักไม่เกิน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คนอะไรแบบนี้ก็กำลังดีนะครับ แต่ถ้าเราไปงานที่แบบไปหนึ่งงาน ไปเจอคนสักร้อยคนเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นการพบเจอที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ นั้นเจอตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มย่อยๆดีที่สุดเลยนะครับ หรือการไปเข้าชุมนุมอะไรบางอย่างที่ที่แบบมีคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกับเรานะครับ การไปเข้าชุมนุมแบบนี้หนึ่งสิ่งที่เราจะได้แบบเรียนรู้อย่างรวดเร็วคือการเรียนรู้ประสบการณ์จากคนอื่นที่เขาชอบอะไรเหมือนๆกันนะครับ จะเป็นการพัฒนาตัวเองที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอ่านี่เรื่องที่หนึ่งเน้นเลยนะ การไปพบปะผู้คนนะครับ อันที่สองคือเรียนรู้จาก mentor นะครับ mentor ก็คือเป็นครูผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะครับ วิธีการง่ายๆเลยคือเราอยากประสบความสำเร็จแบบเขาเนี่ยก็เลียนแบบเลยครับนะครับ เลียนแบบให้ทำให้เขาเป็นโมเดลลิ่งของเราเลยนะ เป็นทั้งอะไรครับ แรงบันดาลใจทำให้เราเนี่ยมีอะไรครับ อยากเป็นแบบเขาเราสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ นี่คือมีต้นแบบที่ที่ดีเลยนะครับ แล้วก็วิธีการนอกจากเลียนแบบแล้ว ให้ดีเลยหาทางไปเจอเขาให้ได้นะครับ เหมือนผมอย่างเงี้ย ผมชอบ Mind Map มากๆเลยใช่ไหมครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าคนที่ก่อตั้งเป็นคนคิดค้น Mind Map ขึ้นมาเป็นใคร อ๋อ รู้แล้วว่าคือโทนี่บูซานนะครับ ผมก็ ลงเรียนกับเขาเลยนะครับ อยากเจอตัวเป็นๆว่าเขาเป็นใครนะครับ พอไปเรียนปุ๊บ โอ้โห เราก็แบบได้แรงบันดาลใจนะ เขาคิดค้นมาแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ ปัจจุบันคุณโทนี่บูซานก็เสียชีวิตไปแล้ว ผมก็ดีใจมากที่ผมยังมีโอกาสได้ไปไปเจอกับแบบต้นกำเนิดของ Mind Map จริงๆเลยนะครับ นั้นหาทางไปเจอให้ได้ เจอหนึ่งต่อหนึ่งมันยากอยู่แล้วนะครับ บางทีเราต้องไปงานสัมมนา ไปอีเวนต์หรือโรงเรียนอะไรบางอย่างแบบนี้ครับ เนี่ยก็จะช่วยเราได้นะครับ รู้จักตัวเองให้มากขึ้น โหนี่สำคัญนะ เขาบอกว่าจะเรียนรู้จากที่อื่นรู้อะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าไม่รู้จักตัวเองก็ก็ยากนิดนึงนะครับ นั้นการรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นการฝึกสังเกตตัวเอง มีหลากหลายวิธีเลยนะครับ เช่นการอะไรครับ การเขียนไดอารี่ การอ่านหนังสือนะครับ การท้าทายสิ่งใหม่ๆ ออกจาก comfort zone ของเรานะครับ พอออกจาก comfort zone เนี่ย มันจะต้องใช้ความรู้ประสบการณ์เยอะแยะเลยว่าเราจะทำเรื่องนี้ยังไงดีนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเรากลัวอะไร เราไม่กล้าตรงไหน เราควรจะพัฒนาตรงไหนเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ เนี่ยคือวิธีที่เราควรจะรู้จักตัวเองมากขึ้น ออกจาก comfort zone ก็เป็นสิ่งที่หนึ่งอันหนึ่งที่ดีมากนะครับ เราจะพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ การท่องเที่ยวยังช่วยได้เลยนะครับ ท่องเที่ยวคือการเปิดประสบการณ์ในทุกๆด้านของเรานะ นั้นมีเวลาก็ลองใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับ ทำให้เราทำไมครับ เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปิด ศักยภาพของเราออกมาในทุกๆด้านเลยนะครับ อ่ามาถึงกิ่งสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เป็นเรื่อง Advanced นะครับ คือเพิ่มขีดความสามารถในการทำไมครับ Input นะครับ แบบขั้นสูงเลยนะ อ่าทางคุณหมอแนะนำเรื่องอะไรเรามาบ้าง เราลองมาดูกันนะครับอ่านี่คือสิ่งที่คุณหมอแนะนำนะครับ อันแรกคือเขาบอกว่าทำ output ทันทีนะครับ หลังจากที่ทำ input สิ่งที่เราทำได้ยกตัวอย่างที่ผ่านๆมาคืออ่านหนังสือแล้วเราก็สรุปไปด้วยจดไปด้วยนะครับ ฟังไปแล้วเราก็จดไปด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราทำไมครับทำจำสิ่งนั้นน่ะได้ดีขึ้นนะครับ Input อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ห้า นาทีหลังจากทำ Input นะเราลองมาจดบันทึกความจำที่เราได้อะไรบ้างนะครับ อันที่สองคือใช้ Mandala Chart นะครับ หรือ Mandala Art นะครับ เป็นการกำหนดเป้าหมายของตัวเอง เป้าหมายของการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ Mandala ก็คือไอ้ตาราง เก้า ช่องเนี่ย ถ้าอยากรู้จัก Mandala Art หรือ Mandala Chart เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูเล่มที่ผมสรุปเรื่องของสมองของนักจัดระเบียบความคิดนะครับ จะมีเครื่องมือตัวนี้เล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับ อันต่อไปเป็นเรื่องกฎของสามบวกสาม อันนี้เป็นเรื่องของสมองเลยนะครับ เขาบอกว่า working memory ของสมองเนี่ยมันทำงานได้อย่างจำกัด คือมันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยประมาณ สาม อย่าง สาม อย่างหมายถึงยกตัวอย่างเช่นทำ A เสร็จไปทำ B ไปทำ C เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เหมาะสมของสมองแล้วนะครับสามบวกสาม หมายความว่าพอทำสามอย่างเสร็จ ค่อยไปทำอีก สาม อย่างนะครับ ไปทำ D E F D E F เสร็จก็ค่อยไปทำอีก สาม อย่างแบบนี้นะครับ นี่คือกฎสามบวกสาม ก็จะเป็น working memory ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วอีกหนึ่งเทคนิคที่คุณหมอใช้เลยคือการเปลี่ยนสถานที่ เขาบอกตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะทำงานที่ไหนครับ ที่บ้าน นะตอนเช้าทำที่บ้าน เสร็จตอนบ่ายก็ move ไปทำที่ร้านกาแฟ นะครับ พอตอนเย็นก็ move ไปทำที่สำนักงาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำไมครับ ระหว่างที่เขาย้ายสถานที่เนี่ยมันมีช่วงเวลาเบรกอยู่ด้วยใช่ไหมก็สมองได้ได้พักด้วยนะครับ พอไปอีกที่หนึ่งก็ตั้งต้นมีสมาธิใหม่แล้วเราก็ทำงานใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็แบ่งเป็นช่วงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่คุณหมอแนะนำ แบบ advance เป็นพิเศษนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปหนังสือของเรื่อง The Power of Input นะครับ ก็ศิลปะของการเลือกรับรู้นะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของคอนเซปต์นะครับ เรื่องของการอ่านการฟังการดูการใช้อินเทอร์เน็ตให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การเรียนการเรียนรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Advanced ทำไงให้เราแบบสามารถ Input ได้อย่างมีประสิทธิภาพขั้นสูงเลยนะครับ ชอบเรื่องไหนก็เขียนมาบอกเล่ากับผมได้นะ เป็นกำลังใจว่าเอ๊ะสรุปไปแล้วมีคนเห็นประเด็นอะไรสำคัญ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็หนังสือเล่มนี้มี แปดสิบ เทคนิคผมก็เอามาไม่หมดจริงๆนะครับ นั้นก็อยากจะได้ครบๆก็แนะนำให้ลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมดูให้ครบนะ Output ด้วยแล้วก็ Input ด้วยนะครับ